สนับสนุนโดยสำนักพิมพ์สเปซบุ๊ก
ขออนุญาต refer นะครับนักลงทุนระดับประเทศท่านหนึ่งแล้วกันคุณเบสลงทุนศาสตร์ซึ่งผมนับถือเขามากเพราะว่าเขาเป็นคนเก่งในหลายๆมิตินะเขียนหนังสือ How to ก็ได้เขียนหนังสือนิยายวรรณกรรมก็ได้นะครับเป็นเจ้าของสำนักพิมพ์ด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็เป็นนักลงทุนที่แบบประสบความสำเร็จมากๆเขาบอกว่าเขาอ่านเล่มนี้ตอนที่เขาไปเดินทางไปเวียดนามกับครอบครัวครับเพาะหุ้นเป็นเห็นผลยั่งยืนอ่านไปสามรอบแล้วก็เหมือนกับบรรลุอะไรบางอย่างแล้วก็เริ่มลงทุนหุ้นนะครับแล้วเขาก็เป็นคนที่ลงทุนหุ้นถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเขาลงทุนหลังช่วงซับไพรม์ด้วยซ้ำไปคือช่วงที่หุ้นค่อนข้างมีราคาสูงแล้วแต่เขาก็เจอหุ้นหลายเด้งแล้วก็ประสบความสำเร็จในการลงทุนเช่นเดียวกันนะทีนี้ขอกลับมาที่หนังสือเล่มนี้นะเพาะหุ้นเป็นเห็นผลยั่งยืนโดยสำนักพิมพ์เนชั่นนะครับจำนวนหน้าอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดหน้าราคาปกเก่านะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเป็น super bestseller แหละผมว่าใช้คำนี้ก็ได้เพราะว่าตอนนี้ของผมมาเป็นเวอร์ชันพิมพ์ครั้งที่สองแต่ถ้าเกิดคุณซื้อตอนนี้ล่าสุดน่าจะพิมพ์ครั้งที่สามสิบบวกบวกไปแล้วนะครับขออนุญาตขิงนิดนึงนะครับมีลายเซ็นด้วยนะครับ <laughs> แต่นะในฐานะนักอ่านเราก็ชอบสะสมลายเซ็นเหมือนกันนะทีนี้เล่มนี้ดียังไงนะครับเพาะหุ้นเป็นเห็นผลยั่งยืนจะพูดถึงการลงทุนแบบคุณค่าซึ่งมันจะกว้างกว่านิดนึงการลงทุนแบบคุณค่าเนี่ยความหมายคืออะไรเราจะมองว่าเราอยากทำธุรกิจไหน แล้วเราก็ไปมองหาว่าบริษัทไหนน่าสนใจที่เราอยากจะเป็นเจ้าของแต่เราจะไม่เปิดบริษัทเองเราก็จะไปลงทุนโดยพิจารณาสองอย่างหลักๆนะครับอย่างที่หนึ่งก็คือคุณภาพของบริษัทนั้นๆอย่างที่สองก็คือเรื่องของปริมาณหรือว่าการวิเคราะห์งบการเงินนั่นเองหนังสือของพี่วีผมขออนุญาตเรียกพี่วีแล้วกันนะเล่มนี้เขาจะพูดภาพรวมครับว่าเอ้ยอะไรคือการลงทุนในหุ้นคุณค่าอะไรคือการเป็นเจ้าของกิจการแล้วถือมันไประยะยาวนะซึ่งผมคิดว่าถ้าใครที่อยากจะมาสายเป็นเขาเรียกว่าอาเซียเจ้าสัวในระยะบั้นปลายไม่ใช่ซื้อซื้อขายขายอ่ะเล่มนี้คือก็เป็นเล่มที่คุณควรจะต้องมีเป็นซีรีส์เช่นเดียวกันนะนี่คือเล่มเล่มเริ่มต้นนะครับทีนี้อธิบายอย่างนี้ว่าคอนเซปต์ของหนังสือเนี่ยพี่วีหรือพี่กวีนะครับก็จะพยายามเล่าว่าอะไรคือการลงทุนในหุ้นคุณค่าอะไรคือการวิเคราะห์เชิงคุณภาพอะไรคือการวิเคราะห์เชิงปริมาณแล้วถ้าเกิดคุณจะเลือกซื้อหุ้นนะคุณควรจะดูจากอะไรบ้างนะคุณภาพคุณต้องวิเคราะห์อะไรปริมาณคุณต้องวิเคราะห์อะไรนะทีนี้สามสิ่งที่ผมรู้สึกว่าทำไมผมถึงแนะนำเล่มนี้เนาะอย่างที่บอกพี่วีเนี่ยครับก็ต้องเล่า background ก่อนเขาน่าจะเป็นอดีตวิศวกรน่าจะจบเคมีแล้วก็ไปทำงานที่บริษัทต่างๆแล้วก็ยืมเงินคุณพ่อคุณแม่ครับมาลงทุนหุ้นซึ่งผมจำไม่ได้ว่า timing ที่ที่พี่วีเขาลงทุนหุ้นเนี่ยคือช่วงเมื่อไหร่แต่ว่าเจ๊งครับแต่ว่าเขาก็มีความท้าทายมีความพยายามที่จะอยากจะเอาเงินมาคืนคุณพ่อคุณแม่เนาะก็เลยศึกษาอย่างจริงจังแล้วก็พาตัวเองครับมาอยู่ในแวดวงการเงินปัจจุบันเนี่ยพี่วีก็ทำงานให้กับ บริษัทที่ชื่อพายนะเป็นบริษัทหลักทรัพย์เช่นเดียวกันนะครับก็เป็นแนะเขาเรียกว่าอยู่ในวงการมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งคนที่แบบในวงการนับถือมากๆผมก็นับถือพี่วีเป็นการส่วนตัวเคยมาสัมภาษณ์พี่วีเคยให้เกียรติสัมภาษณ์ที่เพจสรุปให้ด้วยเป็นคนน่ารักมากๆแล้วก็ใจกว้างมากๆนะครับพี่วีก็เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการลงทุนในหุ้นคุณค่าแล้วก็ค่อยๆสะสมหุ้นมาจนปัจจุบันเนี่ยจริงๆเกษียณได้แล้วมีสภาพทางการเงินแต่แบ่งปันความรู้ครับไปที่ไหนก็ตามไปบรรยายได้ค่าตัวมาทำบุญหมดเป็นคนน่ารักจริงๆผมก็รู้สึกว่าและเรื่องที่เขียนข้างในอ่ะก็คือไม่มีกั๊กก็คือแบบให้หมดไม่มีขายคอร์สไม่มีอะไรเลย <laughs> เป็นคนแบบไม่เอาเงินน่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าเออเอาบุญน่ะอะไรประมาณนี้เราก็เลยบอกว่าเออผมสบายใจมากที่จะแนะนำหนังสือเล่มนี้ให้กับทุกคนนะครับถ้าคุณรู้สึกว่าอยากเรียนรู้อ่ะผมว่าอันนี้ดีทีนี้สามเรื่องที่ผมว่าดีหนึ่งก็ผมพูดไปแล้วพี่วีคือตัวจริงครับเพราะคือนักลงทุนจริงๆอยู่ในตลาดจริงๆตอนนี้แล้วก็ไปพูดใน channel ต่างๆในฐานะ guest speaker นะครับมีข้อมูลเชิงลึกติดตามพี่วีได้เลยนะครับพี่วีก็มีมีเพจของพี่วีเองด้วยนอกจากนี้เรื่องที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้ก็ยืนยันว่าใช้ได้จริงนะครับเพราะว่ามันก็เป็นหลักการที่พี่วีเขาใช้ในการลงทุนนะเป็นหลักการพื้นฐานที่เขาจะเล่าว่าเออเวลาเขาจะซื้อหุ้นสักตัวหนึ่งหรือสนใจจะลงทุนกับบริษัทใดๆเขาจะมองจากอะไรบ้างแล้วก็ที่ผมชอบมากที่สุดในหนังสือเล่มนี้คือตัวอย่างจริงครับอืมย้ำอีกรอบนึงคือตัวอย่างจริงคือเวลาที่เราดูตัวอย่างเนี่ยหรือว่าเราอ่านเนื้อหาบางทีเราจะนึกภาพไม่ออกแต่ว่าในเล่มนี้ก็จะมียกตัวอย่างบริษัทต่างๆที่เคยซื้อหรืออาจจะยังถืออยู่แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นใช้คำว่าเคยซื้อดีกว่าแล้วเขาซื้อเพราะอะไรแล้วเขาถือเพราะอะไรแล้วเขาขายเพราะอะไรแล้วการขึ้นของราคามันขึ้นมาจากอะไรคือทุกอย่างมีเหตุและผลแล้วก็อธิบายได้มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมหนังสือเล่มนี้มันกลายเป็นหนังสือที่ตีพิมพ์ สามถึงสามสิบ ครั้งนะครับโดยปกติเล่านิดนึงก่อนว่าหนังสือที่พิมพ์ สามสิบ ครั้งขึ้นไปในประเทศไทยเนี่ยผมคิดว่ามีไม่เยอะแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณเห็นเลยว่าพิมพ์ครั้งที่สามสิบอย่างเงี้ยนะแล้วคุณเห็นว่ามันขึ้นชาร์ตขายดียาวๆก็เป็นเล่มที่เชื่อถือได้ครับเล่มนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นย้ำๆอีกรอบนึงนะว่าราคาที่ผมถืออยู่สำหรับการพิมพ์ครั้งที่หนึ่งอะครับคือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทแต่ตอนนี้ก็เป็นไปได้ว่าเปลี่ยนปกแล้วก็อาจจะมีการเพิ่มเนื้อหาหรืออัปเดตข้อมูลราคาอาจจะมากกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทก็ได้แต่ก็ยังคุ้มค่าอยู่ดีครับคือมันจะมีความจริงจังเพิ่มขึ้นมานิดนึงอ่ะมันก็คือจะเป็นหนังสือธรรมดาแล้วทั่วๆไปแล้วนึกภาพออกไหมครับซึ่งคุณก็ต้องใช้ความพยายามในการอ่านหน่อยแต่ว่าเล่มนี้ผมคิดว่าไม่เหมาะกับการอ่านแค่ครั้งเดียวหรอกก็จะต้องอ่านสองรอบสามรอบสี่รอบอ่านซ้ำๆไปเรื่อยๆครับถือบ่อยๆนะเป็นสิริมงคล <laughs> เราจะได้รวยเหมือนพี่วีนะครับ <laughs> ถ้ามีพี่วีมาฟังอยู่ก็ช่วยคอมเมนต์นิดนึงนะ <laughs> ก็เป็นเล่มที่ดีจริงๆโอเคนะครับ